คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เห็นความสามารถในการพูดประโยคยากของนักแสดงส่วนหนึ่งกันไปแล้วในวันนี้เจก็ยังมีนักแสดงอีกจำนวนหนึ่งมารอพูดประโยคเหล่านั้นให้ฟังกันต่อ ซึ่งเจเขาบอกเลยว่าความสามารถของแต่ละคนนั้น น่าสะพรึง
yaya อุรัสยาค่ะ เลือกเบอร์8แล้วก็ เดาะพิงปองค่ะ หมึกหกรสมุง มุงเลอะหมกหมึกหมด หมึกหกรสมุง มุงเลอะ มุกมุงเลอะหมึกหมดหมึกหกรสมุงมุงเลอะหมึกหมดหมึกหดรสมุง
ต่อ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 
มุงเลอะหมึกหมด หมึกหมกเลอะลึง หมึกหลงหลงลิงมาบังบังจริง
สวัสดีครับผมเลือกเบอร์9กับเลือกฟังเพลง เปิดแล้วนะฮะ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่ง เย้
ครับวันนี้นะครับ Talui Kong Tai ก็มีอะไรแบบมาท้าทายผมอยู่แล้วนะครับซึ่งผมไม่เคยหวั่นอยู่แล้วนะครับผมเลือกเล่นปิงปอง แล้วก็เลือกข้อ7ครับ เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่นเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเด็กเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น เอาใหม่หนึ่งสองสามเด็กเล็ก อะไรเล็กหนึ่งสองสามเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่นเอ้าเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเอ้าเหล็กดัดเด็กเล็กเล่นเฮ้ยโอ้โหอยากทำสองอย่างเลยอะ ถูกต้องครับ แต่ให้ผมมาเล่นข้อเดียวไม่ได้อยู่แล้วเบอร์5ครับผม มา ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่ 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 ลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก ลิงใหญ่ยกลำไยลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็ก ยิงใหญ่ยกลำไยเล็กพอจบ ติงปองดิ โถ่เอ้ย
มีประโยคให้พี่บอย
ฟังเพลงมันเบเบ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้ง
ยายกินลำไยน้ำลายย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 ้อย น้องเมนทำลายสมาธิจะพูดได้แล้วเชียว
พี่ไม่ให้หนูดูด้วย ฮะ พี่เล่นอะไรของพี่เนี่ย ภาษาไทยหนูก็พังอยู่แล้ว
หลานหลอกยุงลุง ไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคค่ะ พอเข้าสู่บรรยากาศรับฝากแล้วมันก็มันรับฝากยุง มันรับฝากยุง
โอ้โหเดี๋ยวแกบอกไปคำได้ไหม
อ่ะรักลิง
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์
ยักษ์รักยิง
แกก็อ่านแล้วบอกกันสิ ยักษ์เลยรัก
ตายกระเด็นฟันพุ่งเลยเนี่ย
โอ้ยไม่อยากใส่ยากว่ะฮะ
อะไร
สบาย
มาขอเบอร์โทรเขาทาง
โอ้โห ขอเบอร์โทรแลกใจ ปิงปองบ้าง
มีปิงปองกับฟังเพลง
ปิงปองคืออะไรคะ
ปิงปองปิงปอง
หนูมีวิธีเดาะที่แบบว่าไม่หล่นแน่นอนนะคะ
แล้วเราดอกก่อนไม่ใช่
นี่ไง
พอไหมเดี๋ยวยากก่อนนะ
ตายแน่ประโยคนี้
อ้าวแล้วหนูจะมองยังไงอะคะ หมึกหก ฮะ หมึกหกรส มุ่ง มุ่งเลอะหมึกหมดเหรอคะ
มีความสามารถอะ